หากจะกล่าวว่าไม่มีเมืองบางขลังไม่มีพระธาตุดอยสุเทพก็คงจะไม่ผิดนะคะเพราะในตำนานมูลศาสนาหลายฉบับจนถึงหนังสือชินการมลีปกรณ์ค่ะต่างก็บันทึกถึงการค้นพบนะคะว่าพบพระธาตุที่กอดอกเข็มเมืองปางจาหรือเมืองบางจาซึ่งก็คือเมืองบางขลังค่ะแม้ว่าจะไม่สามารถระบุตำแหน่งแห่งที่ที่ค้นพบได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าที่วัดโบสถ์ในตำบลเมืองบางขลังจังหวัดสุโขทัยก็เป็นอีกแห่งหนึ่งค่ะที่เล่าต่อความเชื่อนี้ต่อกันมานะคะประกอบกับมีโบราณสถานนะคะที่แทนร่องรอยทางศาสนาค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะตามรอยพระธาตุผ่านเรื่องเล่าถึงพระสุมนเถระผู้ค้นพบกันค่ะ
เอาสัญลักษณ์ไปปักไว้พรุ่งนี้เช้าก็มาดู พรุ่งนี้เช้าก็ไปดูที่กอเข็มพบพระอบพระธาตุลูก
อีกเพียงไม่นานภาพวาดสื่อเรื่องราวการพบพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุที่กอดอกเข็มจะเสร็จสมบูรณ์ต่อเติมจินตนาการให้ผู้มาเยือนณที่แห่งนี้เห็นเรื่องเล่าที่มีคู่มากับวัดโบสถ์ โดยสื่อสำคัญของภาพคือพระสุมนเถระกอดอกเข็มและแสงเปล่งประกายของพระธาตุตรงกับมูลศาสนาว่าพระธาตุถูกพบที่เมืองปางจาหรือระหว่างเมืองศรีสัชนาลัยกับสุโขทัยก่อนที่พระสุมนเถระจะนำติดตัวไปล้านนาแล้วได้ประดิษฐานณดอยสุเทพ ก่อเข็มเหลือเพียงร่องรอยต้นเล็กขึ้นเรียงรายไปตามลานวัดเชื่อว่าเป็นแนวกอเข็มโบราณที่เหลือรากอยู่ใต้ดินมากมายเพราะทุกปีหลังฤดูฝนจะปรากฏเข็มต้นใหม่แทนที่เดิมๆเสมอ อยู่ไม่ไกลจากมณฑปก่อด้วยศิลาแลงที่สันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานแรกเริ่มในเมืองบางขลัง และเรื่องเล่าถึงพระธาตุอยู่ในจิตใจของพระครูพิพัฒน์สุตากรและผู้คนถิ่นย่านวัดโบสถ์ว่าเป็นต้นทางของพระธาตุสำคัญ
พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยก็ปรากฏในพงศาวดารอย่างชัดเจนศิลาจารึกบาง บางหลักศิลาจารึกก็ปรากฏไว้ ได้จารึกไว้ ก็คือว่ามันหนึ่งปีเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม หกร้อยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย มีพระสุมนเถระซึ่งเป็นรองสมเด็จพระสังฆราชท่านจำอยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นเมืองลูกหลวง ส่วนเมืองราชธานีคือสุโขทัย เราเข้าใจว่าสมเด็จพระสังฆราชก็อยู่ที่เมืองสุโขทัยอันนี้เป็นรองสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นิมิตฝัน ว่ามีพระธาตุที่เมืองร้างแห่งหนึ่งชื่อเมืองบางขลัง ซึ่งเมืองบางขลังจากนี้ไปถึงศรีสัตว์ก็ประมาณประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลจากตรงนี้ลงใต้ไปสุโขทัยก็ราวๆประมาณสี่สิบกิโลเศษๆเท่าๆกันตรงตรงกลาง
เพราะตอนนั้นมันไม่ไม่ได้ให้ความสนใจผม ว่า มันสำคัญยังไงนะต้นดอกเข็มเนี่ย แทนที่จะเป็นต้นไม้ทางพระพุทธศาสนา โดยตรง อย่าง ต้นโพอย่างนี้นะมาด้วยต้นโพก็มา แล้วก็พระพุทธรูปพระพระพุทธรูปไม่ต้นโพแล้วก็ เจดีย์เนี่ยพระพระพระอัฐิเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุที่จะเอามาสร้างเนี่ยมาสร้างที่วัดสวนดอก องค์ กลุ่มชุดหนึ่งแล้วก็ พระธาตุดอยสุเทพอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาชมศิลาจารึก ชิ้นที่สำคัญที่สุดในภาคเหนือนะคะ นั่นก็คือ ศิลาจารึกชื่อวัดพระยืน รหัสลพสามสิบแปด
การมาของพระสุมนเถระพร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุมีบันทึกผ่านจารึกวัดพระยืน ใจความกล่าวถึงพระยากือนาเสด็จจากพิงคนครไปถวายการต้อนรับที่ฝั่งน้ำแม่ระมิงหรือแม่ปิงเก่า ปัจจุบันเรียกลำน้ำกวงเพราะน้ำแม่ปิงเปลี่ยนเส้นทางน้ำ มีขบวนต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ ไปพำนักที่วัดพระยืน ต่อมาเรียกเส้นทางนี้ว่าราชมังคา ครั้งนั้นทรงให้พระสุมนเถระพร้อมด้วยคณะสงฆ์รามัญสิบรูปกระทำการสมมุตินาทีสีมาหรือขอบเขตอุโบสถกลางน้ำ เป็นที่อุปสมบทกุลบุตรชาวลำพูนและเชียงใหม่รวมได้ถึง แปดพันสี่ร้อย รูป เป็นหลักฐานถึงการประดิษฐานพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์ตามคติรามัญนิกายบนแผ่นดินล้านนาครั้งแรก ปีถัดมาพระยากือนาทรงให้สร้างจารึกวัดพระยืนส่วนพระสุมนเถระได้รับสมณศักดิ์ใหม่ และจำพรรษาอยู่สามพรรษา ภายหลังถวายพระบรมสารีริกธาตุที่พบจากเจดีย์ร้างเมืองปังจาแด่พระยากือนาพระธาตุนั้นเปล่งแสงฉับพลันรังสี และในครั้งก่อพระมหาเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานที่วัดสวนดอก พระธาตุแบ่งเป็นสององค์ องค์หนึ่งอยู่วัดสวนดอก อีกองค์ใช้วิธีอัญเชิญพระอบบรรจุขึ้นหลังช้างมงคลแล้วอธิษฐานเสี่ยงปล่อยช้างนั้นไปถึงดอยสุเทพ จึงสถาปนาพระมหาธาตุเจดีย์ขึ้นบนดอย โดยช่วงเวลา สิบแปด พรรษาที่พระสุมนเถระเผยแพร่พุทธศาสนาลังกาวงศ์เป็นแบบอย่างของพระสงฆ์ในอาณาจักรแทนที่พุทธศาสนาเชื้อเก่าจากหริภุญชัยที่มีมาก่อน
วัดต่างๆทั่วล้านนา ก็หันมา นับถือนิกายที่มีสี่ชื่อเนี่ยนะคะสวนดอกเชียงใหม่รามัญวงศ์หรือลังกาวงศ์ก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่มาไม่ใช่เพียงแค่ล้านนาเท่านั้น ไม่ใช่เพียงแค่ลำปางพะเยาเชียงแสน แต่ เรื่องราวนี้ไกลไปถึงเชียงตุงและเชียงรุ่งในสิบสองปันนา ล้วนแล้วแต่เดินทางมากราบพระสุมนเถระเพื่อที่จะมาขอทราบ หลักวิธีปฏิบัติ พระสุมนเถระได้กำหนดว่า วัดควรจะมีสองนิกาย คือนิกายคามวาสี สามารถที่จะให้พระภิกษุ อยู่ ร่วม กับฆราวาสเช่นไปงาน บุญต่างๆกับพระป่าอรัญญวาสี พูดง่ายๆว่าหลังจากที่พระบรมสารีริกธาตุแตกเป็นสองเสียง และเสียงพี่อยู่ที่นี่เสียงน้องได้อยู่บนพระธาตุดอยสุเทพ เสียงน้องนั่นเองน่าจะเป็นน่าจะเป็นเขตอรัญญวาสี ขึ้นไป สู่บนยอดดอย
การระลึกถึงว่ามีการพบพระธาตุ ใต้กอดอกเข็มเมื่อหกร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ชาวอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็ ปลูกต้นไม้ โดยใช้สัญลักษณ์นั่นคืออำเภอลับแลเป็นอำเภอชาวล้านนา พัดถิ่นที่มาเข้ากับพระมหาธรรมราชาสายลือไทยเมื่อ นานแล้วนะครับเกินหกร้อยปีนะครับเป็นจุดหมายเป็นเป้าหมายของการบูชาพระธาตุ
เจ้าศรีธรรมโศกราชเนี่ยเคยมา สร้างพระเจดีย์ไว้
ข้อค้นพบเกี่ยวกับบันทึกถึงสีของดอกเข็มที่พบพระบรมสารีริกธาตุยังไม่ชัดเจน หากในมูลศาสนาวัดป่าแดงที่ปริวัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เสนอว่าสีเหลือง หรืออาจเป็นคำว่าเหนือก็ได้ จากตัวอักษรที่ถอดความมา และไม่ระบุว่าพบจากที่ใดชัดเจน ทำให้เกิดกิจกรรมจากพื้นที่สุโขทัยถึงอุตรดิตถ์เพื่อเล่าประวัติศาสตร์ผ่านดอกเข็มแล้วให้เพาะพันธุ์เข็มสีเหลืองมาปลูกรอบพระธาตุสำคัญสำคัญของเมือง เช่นพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ส่งเสริมการเรียนรู้ข้ามจังหวัด และจุดประกายให้เยาวชนใกล้ชิดศาสนา น้ำอ้อยจำจิตไทย พี บี เอส รายงาน